ทุกคนนี่เวลามาเชียงใหม่เนี่ยทุกคนจะหาร้านชาดีๆดังๆปังๆยากนะนี่ทีชา Bubble Milk Tea อยู่ตรงเมย่าหาแล้วหาไม่เจอแต่นี่จริงๆเราแอบได้ยินมาเหมือนกันนะว่าร้านนี้เขาคุณภาพแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกตอนนั้นนิมมานเราจะอยู่แต่ท่าแพมาทีไรก็ท่าแพจะอยู่ที่โรงแรมโมรูมนอร์ทวินเอสเทียแต่พอมานิมมานนะฮะเราก็จะหาเอ๊ะทำไมมีแต่ร้านคาเฟ่ที่เป็นอาหารฝรั่งแต่เป็นชานมไต้หวันปังๆแบบนี้หายากอยู่เหมือนกันชาไทยล้ำเลิศอย่างเงี้ยทุกคนจ๋าแล้วก็มาก็ไม่ได้ยากนะจากท่าแพเดินมาเรื่อยๆๆๆเปื่อยๆแต่ถ้าเกิดใครนั่งรถเมล์มาสองแถวแดงมาขับรถส่วนตัวมาก็ตามแต่เมย่าอยู่ตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็น ลาเบลนุยเฮาส์โฮสเทลแล้วก็เดินมาก็จะเจอต้นเมเปิลเจอลูกหมาสวยๆเป็นแนวแบบญี่ปุ่นคิกคุแล้วก็เดินมานี่ฮะก็จะถึงเส้นนิมมานเห็นไหมฮะคนให้ความสนใจโหเฮงทำเลทองมากๆทุกคนจ๋านี่ฮะ ต้นจามจุรีทุกคน นะฮะ อันนี้เส้นนิมมานนะฮะ เส้นนิมมานทุกคนจ๋าชอบมากหลงรักมากนะฮะ นิมมานทั้งแถบเลยทุกคน
จะอยู่
อ๋อที่นี่มี2สาขาอีกที่หนึ่งที่ไหนนะคะลูกจ๋า
อยู่ไอ้ท่าแพ
ท่าแพเลยทุกคนโอ้ตรงนั้นก็นักท่องเที่ยวเยอะท่าแพกับนิมมานนี่เป็นแหล่งเรียกว่าเหมือนกับเป็นเมืองสองเมืองที่เขาเชื่อมกันนะฝั่งนั้นก็จะเป็นแนววัดสวยๆถนนคนเดินแบบวัฒนธรรมแต่ถ้ามานิมมานนี่จะเป็นแบบแนวอาจจะเรียกว่าทันสมัยหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็มีร้านรวงความเป็นญี่ปุ่นต่างชาติฝรั่งนะฮะแล้วก็นี่มีความเป็นไต้หวันไทยจีนอยู่ตรงนี้เลยชานมไข่มุกทุกคน นี่มีขนาดนะฮะ L ไซส์ S ก็มีนะจ๊ะเลือกขนาดได้ ทุกคนนิมมานมีบันไดเลื่อนตรงนั้นไปอีกห้างหนึ่งนะฮะโอ้ยดูสิทุกคนจ๋านี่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 เดี๋ยวก่อนนะว้ายตายละ อย่าคว่ำนะฮะทุกคน เดี๋ยวนะฮะ โอ้ยจะแทงก็แบบทะนุถนอมเพราะว่า นะฮะบอบบางน่ารับประทานเหลือเกินดูสิทุกคนจ๋าไข่มุกไข่มุกไข่มุก อืม ครั้งแรกในชีวิตเลยฉันเลยจ้ะ อร่อยมากความเป็นทุเรียนทุกคน อืม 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 อร่อยมากหอมทุกคน คิดได้ไงอ่ะครั้งแรกมันฉันไม่เคยเห็นนะ กรุงเทพก็ไม่มีนะเนี่ยมีไหม ชานมทุเรียนทุกคนทีชา ว้ายรสมากค่ะหอมละมุน เข้มข้นทุเรียนแท้อืม อืม อืม สุดยอดมาก อืม อร่อยมากทุกคนแล้วก็ไข่มุกก็นุ่ม ไม่คืนตัว ไข่มุกแท้ นึกถึงตอนสมัยอยู่เมืองนอกนะชานมนี่ก็นิยมกินกันมากนะบูมมาก อร่อยมากทุกคน เข้มข้นมาก อร่อยมาก นี่เคยกินแบบนี้ไหม
อะไรล่ะ
ชานมทุเรียนอร่อยมาก
หนูไม่กินทุเรียน
อ๋อไม่กินทุเรียนเหรออู้นี่เมนูแบบสำหรับคอสายทุเรียนอร่อยมากแล้วที่เป็นคนชอบชานมเหมือนกันเดี๋ยวต้องตามด้วยชานมทุเรียนอร่อยมากแต่มันแบบพอดีอ่ะมันมีความแบบว่าเข้ากันนะทุกคนใครที่ไม่กินทุเรียนนี่กินแล้วต้องชอบแน่เลยเพราะ มันรู้สึกว่ามันใช่อ่ะทุกคนทำไมหนูถึงไม่ชอบทุเรียนอ่ะ
บ้านหนูทำสวนทุเรียนค่ะ
เราทำสวนทุเรียนก็เลยเบื่อทุเรียนหรอ
มันไม่ใช่ทุเรียน
จ้ะ
ปกติมันเป็นทุเรียนเป็นลงอะค่ะ
อ๋อ
และได้กลิ่นตั้งแต่เด็กอะ
ได้กินตั้งแต่เด็กใช่ไหม
พี่เข้าใจไหมเหมือนพี่อยู่โรงปลาว่าพี่บ้านพ่อพี่ใช่แล้วมัน
ก็เลยใช้คำว่าเบื่อได้ไหมใช้คำว่าเบื่อทุเรียนไปเลยใช่ไหมเหรอคะอู้ตายถ้าพี่นะเป็นอย่างนั้นพี่จะหอมตลอดเลยเพราะทุเรียน
เหม็นค่ะ โอ้ยแล้วมันทุกพันตีกันแล้วโต
อ๋อ
มันไม่ทุกคนที่บ้านหนูไม่กินเลยมีแค่พ่อแม่ที่กิน
ทุกคนไม่กินเลยเหรอ อ๋อแล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่ลูกไม่มีเลยใช่ใช่
หนูลองสินี่เข้ากันมากเลยนะนี่พี่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์
มีแต่คนพูดแบบลุงเนี่ยแหละว่าอิจฉาเอออยากให้ลองไปอยู่ก่อน
จริง ทีชาแบบสุดยอดอร่อยมาก
หอมจนเหม็น
นะฮะแต่พอได้หนูได้กินได้ชิมแล้วหนูรับรองจะติดใจ ว้าวทุกคนนี่ฮะ อร่อยมากชานมทุเรียนน้องกินชานมทุเรียนอร่อยมากพี่กำลังนั่งแบบว่าถ่ายไปเพราะว่าพี่ไม่เคยกินอร่อยแบบนี้นี่ลงช่องยูทำ YouTube ไงเวลาเจออะไรดีๆอร่อยเราก็จะบอกให้โลกรู้ไปด้วย นี่ฮะน้องคนสวยกับคุณพี่คนน่ารักเขาก็มาพอดีพอดีเลยเดี๋ยวเราจะอร่อยมากชานมทุเรียนทุกคน อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยร้านนี้น้องก็บอก เห็นด้วยฮะ
ชานม
ชื่นใจมาก นี่ฮะลูกค้าประจำทุกคนจ๋าฝรั่งญี่ปุ่นเดินแถวนี้เพียบร้านร้านอร่อยเยอะแต่ช่องไหนช่องนี้เท่านั้นที่เราจะเลือกแต่ร้านที่เราแบบจะบอกต่อนะฮะคุณภาพต้องมาด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ฮะทีชา นี่ฮะอร่อยมากอย่างพี่เป็นคนแบบเวลาเจออะไรดีๆอ่ะไปเนี่ยฮะ
ค่ะ
ซอย5สีอันเนี้ยฮะมันจะมีร้าน Manifreshto เคยเข้าป่ะไม่รู้นะอร่อยพี่ก็จะแบบถ่ายอยู่นั่นแหละถ่ายบอกแล้วก็ไปที่ไหนเจออะไรดีๆเราก็จะบอกเมื่อเช้าพี่ไปร้านภูเก็ตลายครามตรงประตูเชียงใหม่มชอ่ะโอ้ยเมนูเขาแบบข้าวคลุกกะปิอร่อยมากคือแบบความเป็นกะปิ
ร้อยนั้น ค่ะ ค่ะช่องพี่ชื่ออะไรอ่ะหนูจะได้ไปดู
แล้วก็ พี่จ้องตะวันณรงค์ฤทธิ์
ดวง
ตะวันเดี๋ยวพี่ให้ชื่อช่องแล้วคือแบบพี่โชคดีมากมาทริปนี้แบบยิ่งไปเจอเนี่ยคาเฟ่
ค่ะ
Manifesto อ่ะคือแบบเมนูเขาดีแล้วฝรั่งเยอะมากฝรั่งเข้าตลอดทั้งวันเธออ่ะเดี๋ยวจดชื่อช่องพี่ก่อนเดี๋ยวเอาแต่คุยเดี๋ยวลืม
ไหนก็ไม่ใช่จะมีเวลาเที่ยว
อ๋อร้านดีๆเยอะมากแล้วก็พี่ก็เป็นหาช่องพี่จะแบบเวลาหนูไปเที่ยวไหนหนูสามารถเข้ามาได้เลยมาดู search ว่าไปเชียงใหม่ลำปางหาดใหญ่ตรังโรงแรมอะไรพี่ไปพักมาถ้าไม่ดีพี่จะไม่ออกเลยนะไม่ลงเลยถ้าดีพี่จะถ่ายอยู่นั่นแหละ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อะไรนะคะพี่
ใช่เวลาเจออะไรใช่ไหมหนูอยู่เชียงใหม่หรอแล้วทำไมอ่ะเวลาไปไหนมันหนูต้องมาดูช่องพี่นะเจอไหนดีอย่างไปเที่ยวจังหวัดอะไรเนี่ยพี่เดี๋ยวพี่จะไป
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
ไปตรงไปตราดอย่างเงี้ยแล้วก็จะลงลำปางเวลาหนูจะไปเที่ยวที่ไหนหนูเข้ามา search หาจะไปคาเฟ่ที่ไหนอย่างเงี้ยถ้ามาเชียงใหม่หนูต้องนึกว่าคาเฟ่มันมีเยอะแต่คาเฟ่ไหนที่ออกช่องพี่เท่านั้นถึงจะเลิศจริง
อ่าจริง ได้ค่ะ
บรรยากาศเอ่ยการบริการเอ่ยรสชาติเอ่ยแต่ร้านเนี่ย Manifesto อ่ะพี่ชอบมากฝรั่งก็เยอะเขาเปิดแต่เช้าถึง5
ค่ะเดี๋ยวต้องไปลอง
ทุ่มไง
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยพี่มานอนตรงเนี้ยลาบานุย ลาเบลนุยเฮาส์อย่างเงี้ยเป็นคล้ายๆเป็นโฮสเทลน่ารักน่ารัก
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ผ่านมาพี่ก็ไปหัวหินโรงแรมแบบรถมากติดชายหาดหัวหินถ้าหนูไปหัวหินหนูต้องบอกพี่นะโรงแรมรถมากที่พี่ไปอ่ะแล้วพี่ไปเจอหาดลับ
ได้
สื่อเพิ่งออกว่ามันมีหาดลับซึ่งแบบโรงแรมพี่อยากเขาให้มอเตอร์ไซค์พี่ขับคนเดียวเลยพี่ไปหาดลับไปเจอตรงอุทยานราชภัฏทางไปอ่ะเชื่อไหมชายหาดสวยมากและแบบ
ค่ะ เคยไป
โอ้โหคลื่นมันเป็นอย่างเงี้ยมันตีกันไม่เหมือนชายหาดที่เราเห็นที่เป็นหัวหินน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยังสวยกว่าชายหาดที่หัวหินอีกมันแต่มันไปอีกนิดเดียวจากโรงแรมพี่อ่ะแล้วพี่ได้ไปเจอโรงแรมแบบดีมากถึงบอกว่าช่องพี่อ่ะมีแต่ดีๆอย่างเงี้ยฮะพี่มาเจอชาทีชาบับเบิ้ลเนี่ยพี่ก็ถ่ายเนี่ยภูมิใจมากว่าเราได้ถ่ายแซ่บๆอย่างนี้บอกให้ชาวโลกรู้ไง
ค่ะ ค่ะ จริงๆเพราะว่ามันก็ไม่เราไม่มีเวลาไปหาไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่หนูต้องมาหาต้องเชื่ออะไรที่รีวิวแต่บางทีอย่างของพี่เรารีวิวแบบว่า
ค่ะ จริงๆอะเนาะเรียวๆอะ
เหมือนกับจริงๆได้กินจริงๆชิมอร่อยจริงๆถ้าไม่อร่อยพี่ไม่โพสต์เลยนะไม่ดี
บางเออ บางคนเขาถูกจ้างเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ
ถูกจ้างพี่ไม่เลยไม่เลยพี่ไม่เอาฮะแต่ว่ายอดวิวพี่จะไปเรื่อยๆยอดคนติดตามก็เมื่อก่อนไม่ถึง100นะ
ค่ะ
มาทำช่วงหลังขุดเอา TikTok ที่เราเคยไม่
ค่ะ
TikTok YouTube ที่เราเคยทำเอาไว้สมัยโบราณอ่ะก็เลยหัดมาถ่ายสดๆแบบเนี้ยไม่ต้องตัดต่ออะไรเอา
อืม ค่ะ
real เลยแล้วก็คนติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากเนี่ยฮะจากเจอหนูช่วยแชร์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่จะไม่บอกคนรู้จักเลยนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการอวยกันในช่องพี่พี่ก็เลยไม่บอกใครเลยเป็นเคล็ดเทคนิค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเราทำเพื่อความดีจริงๆว่าร้านอร่อยจริงดีจริงแล้วก็บริการดีถ้าร้านไหนไปหน้าบึ้งนะเราไม่เอาเลย
<chuckles> จริง
จริง
มันไม่ประทับใจเนาะ <chuckles>
บางทีพนักงานไงพนักงานหน้าไม่รับแขกไม่ยิ้มอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่เอา
ใช่ค่ะ
จริงๆเรามีสิทธิ์จะถ่ายจะเลือกอันนี้ดีมากทีชาน้องเขาน่ารักมากเนี่ยเห็นไหมลูกค้ามาตลอดตลอดทุกคนจ้าอันเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไป
ใช่ ได้ค่ะพี่ ผลไม้ดังมากเลย
นี่จ้าวันนี้เราเจอแบบว่าแฟนคลับทีชา
อร่อยมากค่ะ
น่ารักมากเลย อันนี้สุดยอดจริงๆเลยค่ะชานี้นะฮะพี่ถึงได้บอกต่อไงขอบคุณนะคะที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่จ้าชามีทั้งชาไทย brown sugar ชาไต้หวันทุกคนโอ้ยกินไม่ถูกอร่อยจริงค่ะทุกคนจ้าอันเดี๋ยวรีบโพสต์นะเดี๋ยวมันจะยาวไปทุกคน ชาไทยไม่ยอมกันเลยทุกคน อร่อยมากนี่ฮะอุ้ยชื่นใจอ่ะความเป็น brown sugar นี่เป็นแนวแบบเกาหลีญี่ปุ่นนะฮะลูกค้าพูดภาษาอังกฤษไฟแลบเลยฮะ อร่อยมากทุกคน อร่อย ชื่นใจสุดๆทีชาทุกคนจ๋า ทีชา Bubble Milk Tea นิมมานตรงใกล้กับเมย่าทุกคนเดี๋ยวต้องโพสต์คลิปนี้ก่อนนะมันจะ10 นาทีทุกคนเดี๋ยวจะยาวไปอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ช่องนี้มีแต่สิ่งที่น่าสนใจเท่านั้นมีแต่ความเป็นมงคลที่เราบอกต่อกันใต้ต้นจามจุรีจ้ะทุกคนจ๋าเนี่ย